สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูยาค่ะ
เต้ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโลกของแมลง
โลกของแมลง
นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าในเนื้อหาเรื่องของแมลงกันเลยดีกว่าเนาะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูยาในช่วงคำศัพท์น่ารู้ เด็กๆ จะได้เรียนรู้กับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับแมลงนะคะ เด็กๆ อยากรู้หรือเปล่า พร้อมกันหรือยัง Are you ready? เยี่ยมมากๆค่ะ ไปกันเลย ในรอบแรกนะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังครูยานะ ฟังว่าครูยาพูดว่าอะไร Listen be careful เลยนะคะ ทำเหมือนที่เราทำที่โรงเรียนกันเลยนะคะ
Butterfly, Ladybug, Mosquito, Spider, Bee, Worm, Caterpillar, Dragonfly, Firefly, Grasshopper, Ant, Fly, Cockroach.
ส่วนรอบที่ 2 เด็กๆอ่านตามครูยาเสียงดังๆเลยนะคะ Speak louder เลยนะ โอเคนะคะ
Butterfly, Ladybug, Mosquito, Spider, Bee, Worm, Caterpillar, Dragonfly, Firefly, Grasshopper, Ant, Fly, Cockroach.
ในรอบที่ 3 นะคะ เดี๋ยวครูยาจะให้เด็กๆอ่านเองกับผู้ปกครองเนาะ ผู้ปกครองช่วยเด็กๆด้วยนะคะ อ่านไปตามสไลด์เนาะ เชื่อว่าอ่านทุกวันทำได้แน่นอนค่ะ มาร้องเพลง Insect Song กันดีกว่าค่ะเด็กๆ พร้อมยังไปกันเลย The firefly at night go bing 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 bling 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 bling. The firefly at night goes bling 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 all to the town. The bee in the flower go buzz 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 buzz. The bee in the flower go buzz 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 all to the town. The ant in the glass go mush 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 mush. The ant in the glass go mush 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 all to the town. Grasshopper in the field go hop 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 hop. Grasshopper in the field go hop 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 all to the town. The firefly at night go blink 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 blink. The firefly at night go blink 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 all to the town. The bee in the flower go buzz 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 buzz. The bee in the flower go buzz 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 all to the town. All to the town.
เรารู้จักลักษณะของแมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เรามารู้จักที่อยู่ของพวกเขาต่อนะคะ ดูนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยเด็กๆ อะไรนะ มดใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามดอยู่ที่ไหนเอ่ย มีใครรู้ไหมคะ ถูกค่ะ มด อยู่ใต้ดิน เห็นไหมคะเด็กๆ มดอยู่ใต้ดิน เขาเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่ารัง รังของมดจะอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วตัวต่อไปตัวอะไรดีเอ่ย แมลงตัวไหนดีเอ่ย ตัวต่อมาเป็นอะไรเอ่ย อะไรนะคะ บีบีใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ผึ้งนั่นเอง ผึ้งใครรู้บ้างอยู่ที่ไหนเอ่ย ผึ้งอยู่ไหนเอ่ยคะ ทำรังอยู่บนต้นไม้นั่นเอง แล้วผึ้งมีลักษณะเป็นยังไงคะ รังผึ้งใครรู้บ้าง เอ๊ะอยู่ไหนนะ อันนี้คือรังผึ้งใช่ไหมคะเด็กๆ นอกจากมีผึ้งแล้วมีอะไรอีกนะใครตอบได้บ้าง มีปีกบินบิน ใครรู้ไหมคะ อะไรนะคะ อันนี้ตัวต่อมานะคะคือผีเสื้อ เด็กๆรู้ไหมคะ ที่อยู่ของผีเสื้ออยู่ที่ไหนเอ่ย ใช่ค่ะผีเสื้ออยู่บนใบไม้นั่นเองผีเสื้อเขาก็จะมาวางไข่บนใบไม้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะกลายเป็นหนอนเสร็จแล้วเขาก็จะมีดักแด้ห่อตัวใช่ไหมคะพอเขาจะเริ่มเติบโตขึ้นเขาก็จะออกจากดักแด้กลายมาเป็นผีเสื้อนะคะ แล้วเด็กๆรู้จักสัตว์ตัวอื่นอีกไหมคะที่ว่ามีรังหรือที่อยู่อาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ยมีใครรู้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อาหารของแมลงนะคะเมื่อกี้รู้จักที่อยู่แล้วนะคะมาดูอาหารของแมลงกันดีกว่า ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย มดใช่ไหมคะ มด อาหารของเขาคืออะไรเอ่ย อาหารของเขาคือขนมหวานหรือว่าสิ่งที่มีน้ำตาลนะคะหวานหวาน แล้วตัวต่อมาเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งแล้วก็ตัวต่อมาเป็น ผีเสื้อ ผึ้งกับผีเสื้อนะคะจะทานอาหารอย่างเดียวกันค่ะจะเป็นน้ำหวานของอะไรเอ่ย จะเป็นน้ำหวานของดอกไม้นะคะ เกสรดอกไม้จะให้ความหวานแล้วผึ้งกับผีเสื้อก็จะไปผสมเกสรดอกไม้ทำให้ดอกไม้เจริญงอกงามนะคะแล้วก็มีดอกไม้มีผลผลิตออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างนั้นอาหารของ ผีเสื้อผึ้งแล้วก็มดจะเป็นของที่มีรสชาติหวานนะคะ
สุดท้ายนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าว่าไอตัวข้างหลังคุณครูยายเนี่ยมันคือแมลงอะไรนะคะ มาเริ่มกันเลยมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกหมดเวลา มันคือตัวอะไรคะเด็กๆหน้ามดนั่นเองตัวต่อไปค่ะ1
แอนแอน
2 3หมดเวลา ตัวอะไรคะเด็กๆ
หนอนผีเสื้อใช่ไหมคะ
caterpillar นั่นเองตัวอ่อนของผีเสื้อนะคะ
Caterpillar ได้ไหม
ตัวต่อไปจ้า1 2 3หมดเวลา ตัวอะไรคะเด็กๆ
บีบีค่ะ
ทำไมถึงเรียกบีบีเพราะมีผึ้ง2 ตัว
สองตัว ใช่แล้ว
อ้าวตัวต่อไปค่ะฮึบ1 2 3ตัวอะไรคะเด็กๆหรือ butterfly นั่นเองเย่เก่งมากๆเลยตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่น่ารักที่สุด1
ผีเสื้อ
2 3 1 2 3ฮึบ
อะไรเอ่
ตัวอะไรเอ่ยสไปเดอร์แมนนั่นเอง
ย มันแล
再见再见再见，明天见，明天见，再见再见再见，明天再见。
สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ของครูยานะคะลูกทบทวนทุกวันเก่งทุกวันแน่นอนค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย